เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนตะลึง อัดฉีดทะลุล้าน บวกหนึ่งล้าน หมอนทองวิทยาดังไกลทั่วโลก อาเซียนทึ่งฟีฟ่ารับรองแข้งไทย ข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยและอาเซียน เมื่อชื่อของ หมอนทองวิทยา ดาวรุ่งแห่งวงการลูกหนังไทยกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกหลังจากสร้างผลงานสุดยอดในสนามระดับนานาชาติ จนฟีฟ่าต้องออกมารับรองอย่างเป็นทางการว่าเป็นแข้งไทยที่มีศักยภาพสูงสุดในรอบทศวรรษ ทำให้กระแสทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างฮือฮา พร้อมกับข่าวใหญ่เรื่องการอัดฉีดเงินรางวัลทะลุหลักล้านบาท เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนความสามารถอันน่าทึ่งของนักเตะรายนี้ จนสื่อทั้งในเอเชียและยุโรปต้องนำเสนอเรื่องราวของเขาในทุกมิติอย่างไม่หยุดหย่อน เรื่องราวของหมอนทองวิทยาไม่ได้เริ่มต้นจากชื่อเสียงหรือความพร้อมทางการเงิน แต่เกิดจากหัวใจแห่งความฝันของเด็กหนุ่มจากต่างจังหวัด ที่เติบโตมาท่ามกลางความยากลำบาก แต่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาเขาใช้สนามหญ้าเล็กๆหลังโรงเรียนเป็นเวทีฝึกฝนทักษะวันแล้ววันเล่า จนกระทั่งวันหนึ่งโค้ชจากสโมสรดังของไทยได้เห็นฝีเท้า และตัดสินใจดึงตัวเข้าสู่ทีมเยาวชน หลังจากนั้นชื่อของ หมอนทองวิทยา ก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลไทยอย่างช้าๆแต่มั่นคง สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นไม่ใช่เพียงความเร็วหรือความแม่นยำในการยิงประตู แต่คือทัศนคติในการเล่นที่เหนือชั้น เขาไม่เคยเห็นการแข่งขันเป็นศัตรู แต่เห็นทุกแมตช์เป็นบทเรียนในการเติบโต ความมุ่งมั่นนี้ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่เพื่อนร่วมทีมและโค้ชต่างชื่นชม และเมื่อโอกาสสำคัญมาถึงในรายการแข่งขันระดับอาเซียน หมอนทองก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังเขาโชว์ฟอร์มระดับโลกยิงประตูชัยให้ทีมชาติไทยคว้าชัยเหนือทีมเต็งแชมป์อย่างมาเลเซียและเวียดนามอย่างเหลือเชื่อ หลังจบเกมรอบชิงชนะเลิศที่ไทยเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามถึงสอง สื่ออาเซียนต่างยกให้หมอนทองเป็น อัจฉริยะลูกหนังแห่งภูมิภาค และคลิปการยิงประตูของเขาในนาทีสุดท้ายถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์จนยอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตเขา เพราะทันทีที่ชื่อเสียงกระจายไปทั่วโลก สโมสรต่างประเทศจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไปจนถึงยุโรปต่างส่งทีมแมวมองเข้ามาติดต่อเพื่อดึงตัวไปร่วมทีม แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยภูมิใจที่สุดคือการที่ฟีฟ่า ฟีฟ่า องค์กรฟุตบอลโลกได้ออกแถลงอย่างเป็นทางการว่า หมอนทองวิทยาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ถูกบันทึกไว้ในโครงการพัฒนาฟุตบอลโลก Global Talent Recognition Program ถือเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเกียรตินี้ ฟีฟ่าชื่นชมในจิตวิญญาณการเล่น ความทุ่มเทและการเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสำเร็จของหมอนทองไม่เพียงแค่สร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง แต่ยังส่งผลให้ประเทศไทยถูกพูดถึงในแวดวงฟุตบอลระดับนานาชาติ สื่อจากอังกฤษอิตาลีและบราซิลต่างตีข่าวพร้อมพาดหัวว่า เด็กหนุ่มจากประเทศไทยจุดไฟแห่งฟุตบอลในเอเชีย จนเกิดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Golden Boy Thailand และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอนทองเมจิกติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียทั่วโลก สิ่งที่ทำให้คนทั้งประเทศยิ่งตะลึงก็คือข่าวการอัดฉีดจากทั้งภาครัฐและเอกชน ที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อเป็นรางวัลตอบแทนความสำเร็จของหมอนทอง ตัวเลขล่าสุดเผยว่ามีการมอบเงินอัดฉีดรวมแล้วกว่า หนึ่ง ล้านบาทภายในเวลาเพียงไม่ถึงสัปดาห์ทั้งจากสมาคมฟุตบอลไทยผู้สนับสนุนหลักและแฟนคลับทั่วประเทศที่ร่วมกันบริจาคผ่านแคมเปญหมอนทองเพื่อชาติ เงินทั้งหมดจะถูกใช้ทั้งเพื่อพัฒนาฝีเท้าและสนับสนุนโครงการฟุตบอลเยาวชนที่เขาตั้งใจสร้างขึ้น หมอนทองวิทยากล่าวในงานแถลงข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ผมแค่ทำในสิ่งที่รักและอยากเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดในสนามใหญ่ระดับโลก เงินที่ได้รับไม่ใช่เป้าหมายแต่คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ผมจะใช้มันเพื่อตอบแทนสังคมและสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆรุ่นต่อไป คำพูดนี้ทำให้คนทั้งประเทศน้ำตาซึม และกลายเป็นไวรัลในโซเชียลภายในไม่กี่ชั่วโมง ความนิยมของหมอนทองไม่ได้จำกัดแค่ในวงการฟุตบอล เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จจากความพยายาม และเป็นตัวแทนของคนไทยที่สามารถก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ด้วยใจและความขยัน แบรนด์สินค้าชื่อดังจากทั้งในและต่างประเทศต่างติดต่อขอเป็นสปอนเซอร์ให้เขา ทั้งแบรนด์กีฬาอุปกรณ์ฟิตเนสและอาหารเพื่อสุขภาพทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลไทยที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงสุดในเวลานี้ ขณะเดียวกันสื่ออาเซียนโดยเฉพาะจากอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ต่างยอมรับว่าไม่เคยเห็นนักเตะคนใดในภูมิภาคนี้ที่มีอิทธิพลต่อเยาวชนมากขนาดนี้ พวกเขากล่าวว่า หมอนทองคือแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ เขาทำให้เราเห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้อยู่ห่างจากเวทีโลกอีกต่อไป หลายประเทศในอาเซียนเริ่มนำโมเดลการพัฒนาเยาวชนฟุตบอลแบบไทยมาเป็นต้นแบบ โดยเฉพาะในด้านจิตวิทยาการฝึกทักษะและการสร้างวินัยให้เด็กนักกีฬา นอกจากผลงานในสนามแล้วหมอนทองยังมีบุคลิกที่นอบน้อมและจริงใจ เขามักเดินไปขอบคุณแฟนบอลทุกครั้งหลังจบการแข่งขัน ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เขาไม่เคยแสดงความหยิ่งผยองแม้เพียงนิดเดียว และมักพูดเสมอว่า ฟุตบอลคือเกมแห่งมิตรภาพไม่ใช่เกมแห่งศัตรู คำพูดเรียบง่ายนี้สะท้อนถึงจิตใจที่งดงามและความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ฟีฟ่าจึงยกย่องให้หมอนทองเป็น Ambassador of Fair Play หรือทูตแห่งน้ำใจนักกีฬาเพื่อรณรงค์การเล่นฟุตบอลอย่างมีจิตวิญญาณ ซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุดที่นักฟุตบอลรุ่นใหม่จะได้รับในระดับโลก นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าหลายสโมสรจากยุโรป เช่นดอร์ทมุนด์ โมนาโก และสปอร์ติ้งลิสบอนต่างกำลังจับตาความเคลื่อนไหวของเขาอย่างใกล้ชิด และเตรียมยื่นข้อเสนอในฤดูกาลหน้า ในประเทศไทยกระแส หมอนทองฟีเวอร์ แผ่ขยายไปทุกจังหวัดเด็กๆหลายพันคนเริ่มสมัครเข้าโครงการฝึกฟุตบอลของสมาคม โดยมีหมอนทองเป็นแรงผลักดันให้พวกเขากล้าที่จะฝันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โรงเรียนต่างๆเริ่มตั้งทีมฟุตบอลเพิ่มขึ้นมีการจัดการแข่งขันระดับเยาวชนที่ใช้ชื่อว่าหมอนทองคัพเพื่อเชิดชูและสร้างโอกาสให้เด็กไทยรุ่นต่อไปได้แสดงศักยภาพ สังคมออนไลน์ก็ไม่แพ้กันแฟนๆสร้างแฟนเพจมากมายเพื่ออัปเดตข่าวสารของหมอนทอง บางเพจมียอดผู้ติดตามเกินหนึ่งล้านคนในเวลาไม่ถึงเดือน แฟนคลับจากเวียดนามลาวและเมียนมาก็เข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมว่าเขาคือความภาคภูมิใจของอาเซียน ไม่ใช่แค่ของประเทศไทยเท่านั้น กระทั่งนักวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดังจากยุโรปยังเขียนบทความยกย่องว่าหมอนทองมีสไตล์การเล่นคล้ายกับลูกผสมระหว่างเมสซี่และซนฮึงมิน เพราะมีทั้งความเร็วความฉลาดและความใจเย็นในการจบสกอร์ จากความสำเร็จครั้งนี้รัฐบาลไทยประกาศสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยอย่างจริงจัง โดยเพิ่มงบประมาณพัฒนาเยาวชนและโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่น พร้อมกับแต่งตั้งหมอนทองเป็นทูตกีฬาเพื่อสังคม เพื่อเดินสายสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศ การตัดสินใจนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากทุกภาคส่วน เพราะเขาไม่เพียงเป็นนักฟุตบอลที่เก่ง แต่ยังเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ในด้านฟีฟ่าเองยังได้ประกาศให้ชื่อของหมอนทองถูกบันทึกลงในฐานข้อมูลนักเตะเยาวชนระดับโลก และเตรียมเชิญเขาเข้าร่วมโครงการฝึกซ้อมพิเศษในยุโรปในปีหน้า ถือเป็นก้าวสำคัญที่อาจนำไปสู่การเซ็นสัญญากับสโมสรชั้นนำในอนาคต ความฝันที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงภาพในหัวของเด็กชายคนหนึ่งจากต่างจังหวัด วันนี้กำลังจะกลายเป็นความจริงในระดับโลก ทุกวันนี้เมื่อพูดถึงชื่อ หมอนทองวิทยาไม่ได้หมายถึงแค่ชื่อของนักฟุตบอล แต่หมายถึงพลังแห่งความเชื่อ ที่สะท้อนว่าคนไทยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้หากมีความพยายามและความมุ่งมั่นเพียงพอ เขาคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่คนทั้งประเทศจับตามอง และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เชื่อมั่นว่า ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเกิดจากต้นทุน แต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จากเด็กหนุ่มที่เคยเตะบอลบนสนามหญ้าเล็กๆในหมู่บ้านสู่การเป็นนักเตะที่ฟีฟ่ารับรองและได้รับอัดฉีดทะลุล้านบาท หมอนทองวิทยาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความฝันไม่มีขอบเขตและพรสวรรค์จะไม่มีความหมายเลยถ้าขาดความพยายาม วันนี้เขาไม่เพียงสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเอง แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับทั้งภูมิภาคอาเซียนและโลกฟุตบอลทั้งใบ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ ที่ชื่อว่า หมอนทองวิทยาเด็กไทยผู้เปลี่ยนโลกฟุตบอลตลอดกาล